สนับสนุนช่วงรู้เพื่อรวยโดยกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ ข้าวเพื่อนไทย ข้าวสวยของไทย โดยบริษัทเกษตรรุ่งเรืองมาร์เก็ตติ้งจำกัด
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got blood on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. Singing.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงรู้เพื่อรวยในวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาพบกับการประกอบอาชีพอาชีพหนึ่ง ซึ่งสร้างรายได้อย่างงดงามทีเดียวนะครับสำหรับกลุ่มอาชีพที่นี่รายได้แหละครับก็เดือนละเกือบ 10,000 บาททีเดียวเชียวนะครับ ส่วนจะเป็นอาชีพอะไรนั้น เรามาติดตามชมพร้อมกันเลยครับ ด้านหลังผมเลยครับ แหมท่านผู้ชมครับซ้ายมือของผมนี่ไม่ใช่กระท่อมรจนานะครับแหมเห็นพีมพวงมาลัยจะไปคล้องเจ้าง้อหรือเปล่าไม่ใช่ครับแต่คือโรงเพาะเห็ดครับซึ่งผมแอบทราบมาว่าที่นี่เห็ดโอ้โหเพาะดอกโตๆนั่นเลยเดี๋ยวผมขอไปดูนิดนึงนะครับผม อุ้ย มีคนอยู่พอดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับนี่ก็คือคุณพี่สมัครจำปาทองนะครับท่านเป็นประธานกลุ่มอาชีพเพาะเห็ดฟาง
ครับ เพาะเห็ดฟางครับ
บ้านท่าศาลานะครับ
หมู่10ตำบลเนินหอมครับ
หมู่ 10 ตำบลเนินหอมอำเภอเมือง
จังหวัดปราจีน
จังหวัดปราจีนบุรีนี่เองนะครับแหมรู้เพื่อรวยมาทั้งทีครับบอกแล้วว่าเห็ดฟางที่นี่ดอกโตๆครับคงจะต้องมาสอบถามพี่สมัครแล้วนะครับว่าเป็นมายังไงแล้วทำไมถึงได้เห็ดโตขนาดนี้
ครับ
นะครับเห็ดฟางไม่ได้เพาะกันง่ายๆจะรบกวนพาไปดูให้ท่านผู้ชมรับรู้ได้ไหมครับผม
ได้ครับ เดี๋ยวไปดูตรงขั้นตอนตรง
ด้านนู้นเลยนะครับมาผมช่วยถือดีกว่าครับไปพร้อมกันเลยครับอ๋อมาทางนี้เลยนะครับ
ด้านโน้นเลย
นี่ เห็นทางนี้เลยครับเห็นพื้นที่โล่งๆแล้ว ครับไม่ทราบคุณพี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เหยียบป้ายครับ
เหยียบฝ้าย อ๋อนี่คือฝ้ายแหละครับพี่สมัครครับนี่คือขั้นตอนอะไรครับเนี่ย
ขั้นตอนการเหยียบอาหารครั้งแรกเลย
เหยียบอาหารครั้งแรก แต่ก่อนอื่นผมต้องเอาไปเก็บก่อนแล้วมั้งครับเนี่ยโหเยอะอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ดีกว่า
ครับเอาไปเก็บไว้
ต้องถามครับว่าเป็นมายังไงครับทางกลุ่มถึงมาเพาะเห็ดฟางกันเนี่ยครับ
เพราะว่ารายได้ของการทำนาไม่ดีเลยต้องทดลองมาทำเห็ดฟางดูก็
ครับแสดงว่า
รายได้ดีขึ้น
เมื่อก่อนนี้แถวๆนี้ก็ทำนากัน
ครับก็ทำนากัน
ครับ ทีนี้ อุปกรณ์การทำเห็ดฟางเนี่ยครับการเพาะเห็ด จะต้องมีอะไรบ้างครับเรื่องของอุปกรณ์
อุปกรณ์เหรอ
ครับผม
ขั้นตอนแรกก็ต้องมีโรงเรือนก่อนครับ
มีโรงเรือนก่อนนะครับ
แล้วต้องทำเป็นชั้น
เป็นชั้น
เพื่อใส่นะ
มีโรงเรือนมีชั้น
ครับเพื่อจะใส่ฟางวางฟาง
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็ต้องมีเตาอบด้วย
ต้องมีเตาอบด้วยแล้วที่สำคัญจะต้องมีฟาง
ครับต้องมีฟาง
นะครับแล้ววัสดุเพาะเห็ดล่ะครับที่เห็นโทษนะครับไอ้อย่างนี้คืออะไรครับเนี่ยเห็นเป็นเส้นๆ
ถั่วเปลือกถั่วเขียวครับ
อ๋อเปลือกถั่วเขียว
เปลือกถั่วเขียว
นะครับท่านผู้ชมครับเป็นลักษณะของเปลือกถั่วเขียวแล้วก็อันนี้พี่บอกเป็นฝ้าย
เป็นฝ้าย
เป็นยังไงครับ
เอาเหยียบ
เศษฝ้ายออกมา
เศษฝ้ายแล้วมาเหยียบใส่กันผสมกันให้มันเข้ากัน
ผสมกันแล้วต้องโรยปุ๋ยโรยอะไรเพิ่มไหมครับ
อีตอนขากลับต้องโรยปุ๋ยอีก
อ๋อตอนขามาไม่ต้องโรย
ขามาไม่โรย
เอาขากลับอย่างเดียว
ขากลับอย่างนั้น นะครับกับอาหารนี่
เห็นพี่ก็ทำกับอยู่
ครับ
นะครับก็ให้อาหารให้ปุ๋ย
ครับ
อ๋อเป็นปุ๋ยอะไรครับพอบอกได้ไหมครับ
ปุ๋ยยูเรียครับประมาณ
ปุ๋ยยูเรีย
ค่าอย่างนี้ประมาณ6 กิโล
6 กิโล
ผสม ต้องมีพวกไอ้นั่นด้วยลำด้วยนะผสม
มีลำด้วยนะครับก็ผสมกันแต่ถ้าบอกขั้นตอนล่ะครับขั้นตอนการเพาะเห็ดล่ะครับ
ครับ ขั้นตอนเลย
ครับผมจะต้องเริ่มยังไงบ้างครับ
ต้องเปิดน้ำทิ้ง ให้มันแห้งแล้วเราเอาหารกลับมากลับเอาลำมากลับ
ครับ ครับ
แล้วก็หาบขึ้นชั้น
หาบขึ้นชั้น
วางไว้บนฟาง
อ๋อก็คือเราต้องไปเตรียม
เตรียมชั้น
ชั้นเอาฟางมาบนชั้นก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็เอาอาหารตรงนี้
รด ต้องรดน้ำฟางให้เปียก
อ๋อรดน้ำฟางด้วยให้เปียก
ครับ ให้เปียก
นะครับแล้วก็พอเปียกแล้วต้องพักไว้ไหมครับหรือว่ายังไงเอ่ย
พักไว้สักคืนหนึ่ง
พักไว้คืนหนึ่ง
แล้วเรากลับมาหาเราขึ้นชั้น
อ่าฮะ ครับ ขึ้นชั้นเสร็จแล้วก็
ครับ เอาขึ้นชั้นแล้วก็ต้องอบ
ต้องอบที่ว่าใช้เตาอบ
ต้องอบไอ้น้ำใช้เตาอบ
ไอ้น้ำ
ไอ้น้ำเข้า
อบไว้นานไหมครับ
อบวันหนึ่งนะอบทั้งวันประมาณให้ได้ถึง60 องศา
60 องศาอ๋อแสดงว่าข้างในโรงเรือนก็ต้องมีประหลอดวัดอุณหภูมิอยู่
ต้ องมีประหลอดอีก
มีนะครับ
ครับ
60 องศาปุ๊บแล้วไงต่อครับ
60 องศาให้มันได้สัก 7-8 ชั่วโมง
7-8 ชั่วโมงเลยนะครับ
แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้คืนหนึ่ง แล้วพรุ่งวันหลังมาเปิดหว่านเชื้อ
ครับ ลักษณะของหัวเชื้อก็คืออย่างนี้นะครับและเหมือนแห้งๆตรงนี้คือหัวเชื้อเห็ดฟาง
ครับ ครับ
นะครับแล้วไปทำไงต่อครับ
เอาไปผสมกับอาหารเสริม
ผสมกับอาหารเสริมนะครับ
นะครับแป้งข้าวเหนียวด้วย
แป้งข้าวเหนียวด้วย
ครับเอาผสมกันคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วเอาไปหว่านในชั้น
ให้เป็นอาหารของเขา
หว่านเชื้อแล้วเปิดหน้าไว้ 3 วันแล้วเปิดหน้า
ครับ ครับ
อีก2 วัน
ครับ
ให้แสง เห็ดจะเริ่มเห็น
เปิดหน้านี่เป็นยังไงครับลักษณะการเปิดหน้า
เปิดหน้าเอาอาหารเสริมไปฉีดพ่น
อ๋ออาหารเสริมนี่คือจะเป็นลักษณะของปุ๋ยน้ำหรือเปล่าครับ
ให้ทั่ว ปุ๋ยน้ำครับ
ก็มาฉีด
ฉีด
บน
บนที่หว่านเชื้อไว้
อ๋อครับที่หว่านเชื้อไว้ให้ไฟนี่เป็นไงครับ
อีก 2 วันให้แสง
อีก2 วันให้แสงให้ไฟอ่าฮะ
เอาไฟเข้าไปให้ไว้ในคอกในโรง
ไฟเข้าไป เปิดทั้งวันหรือไงครับ
เปิดกลางคืนครับ
เปิดเฉพาะกลางคืนนะครับผม
รู้สึกว่าตอนนี้มันจะเห็นรู้สึกว่าจะมีเห็ดขึ้นมา
จะเริ่มมีดอกเล็กๆขึ้นมาแล้ว
เริ่มมีดอก
นะครับครับจากดอกเห็ดเล็กๆเนี่ยครับกว่าที่เราจะเห็นเป็นดอกโตๆตูมๆอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ครับประมาณกี่วันครับ
ประมาณ2 วันครับ
ประมาณ2 วันเลยก็จะเก็บเกี่ยวได้
เก็บเกี่ยวได้
เอาไปขายตลาดได้เลยแล้วไม่ทราบขายเนี่ยจะไม่รู้เป็นความลับหรือเปล่านะครับกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ
ครับ ตลาดกลางคืนก็ได้ประมาณ43-44 บาทครับ
43-44 บาททีเดียวนะครับ
แต่กลางวันไม่ต่ำกว่า40
กลางวันก็ไม่ต่ำกว่า40 บาท
ครับ
อย่างนี้สมมุติว่าห่อไปที10 โลนี่ก็400แล้ว
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับแป๊บเดียวนะครับ400แต่กว่าจะแป๊บเดียว400เนี่ยก็ ประมาณ ทั้งหมดเบ็ดเสร็จประมาณกี่วันนะครับ
ประมาณ 14-15 วันครับ
14-15 วัน 2 อาทิตย์นะครับถึงจะเก็บได้แต่ก็ครั้งหนึ่งสมมุติว่าเราทำเขาเรียกว่าเป็นคอกใช่ไหมครับ
ครับ
หลายๆคอกก็ค่อนข้างจะคุ้มกับการประกอบอาชีพในด้านนี้ทีเดียวนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับเห็ดฟางนะครับก็ยังเป็นเห็ดที่มีผู้บริโภคนิยมรับประทานกันอยู่มากนะครับไม่ว่าจะทำต้มยำทำแกงโอ้โหเห็ดฟางทำได้สารพัดทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ๆครั้งเดียวนะครับแล้วก็เก็บผลผลิตค่อนข้างหลายครั้ง
ครับ
นะครับตลอดระยะเวลาที่เราทำการเพาะตรงนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับท่านผู้ชมทีเดียวแต่หากท่านผู้ชมสงสัยแล้วครับว่าอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม
ติดต่อ
ติดต่อได้ไหมครับ
ครับติดต่อทางโทรศัพท์ได้
ครับบอกท่านผู้ชมเลยครับ
รหัสทางไกล037
037นะครับ
407 123ครับ
407 123นะครับ
ที่บ้านผมครับ
บ้านผมเองนะครับหากท่านผู้ชมสงสัยก็โทรมาถามได้นะครับสำหรับวันนี้ช่วงรู้เพื่อรวยแล้วก็ท่านผู้ชมคงจะต้องขอบคุณพี่สมัครนะครับที่เอื้อเฟื้อข้อมูลต่างๆให้เราน่าสนใจทีเดียวและโอกาสหน้ามีเวลาเราอาจจะแวะมาถามกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ ข้าวเพื่อนไทย ข้าวสวยของไทย โดยบริษัทเกษตรรุ่งเรืองมาร์เก็ตติ้งจำกัด คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าไรแดงสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างก.ใช้เป็นอาหารสัตว์น้ำวัยอ่อนข.ใช้บำรุงดิน ส่งคำตอบมาได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทย ตู้ปน1077 ปทฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ 10903 ผู้ตอบคำถามถูกจะได้รับของที่ระลึกจากบริษัทพรีเมียร์มาร์เก็ตติ้งจำกัด ผู้ผลิตเครื่องไฟฟ้ามิลาช
สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการเอกสารต่างๆ ที่ได้เคยออกอากาศไปแล้วในรายการนะครับ ท่านสามารถเขียนจดหมายพร้อมสอดแสตมป์5 บาท ส่งมาได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นำไทย ตู้ไปรษณีย์ 1077 ปทฟ เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ 10903 ทางรายการก็จะรีบจัดส่งเอกสารไปให้ท่านทันทีครับ ท่านผู้ชมครับ เวลาของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยในวันนี้หมดลงแล้วนะครับ พบกับรายการนี้ได้ใหม่ในเย็นวันอังคารหน้า เวลาดี 4:30 นทางสถานีโทรทัศน์ ITV วันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าติดตามชมเรื่องยาเสพติดในเยาวชน และช่วงรู้เพื่อรวยเสนอวิธีการทำน้ำพริกเผาเห็ดฟาง
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ปลดทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมา